สว่วนแก่นอนนนน่อนส่วนค่วนกวยตะนีผงไอ้นี่ไปเรางไป่เราก็อืนเรามอง <c oughs> นันไงไอสังแมาทะเลาอันตมเบงกู๋นุ้นาง,ง,งา ฟ้าอาจากสวรางย่ำเดยาำเมื่อองแต่งหนึ่งหน้ากระหอมตากระวานคือจังมีเราสมพานหลงลืมคนเราทั้งกายสายลังแนมมึงสีนอวสันนา ngheu cả kiêu là cướp <laughs> thì tung và thì tôn cô na nó mày ào mường ta tô ca sưa ชวนข่าวพูดพองไปสิได้ว่าไตทอมักเอาหนอง เวะคือนี่อล้ายไม่บุญจึงได้มาเนาได้มีวาสนาบุญสัตาบูญสวยได้มาพบผมรบกวนยิ่งสวยๆนังตนาใส่ใจกาอยากว่าน ใองอ้ายมีผาแวแต่ว่าอายมีตีเปลกคือแหนในาอยยันป้าหน่อยสิบอขาเฮียเฮีฮีนาง่สังมาง้ามะตดละดอกจำผ้าเมื่อเลาเง,งาอ้ายกเก็บดอกเอา มปูมไว้กับกอยากได้อยากเป็นผัวอยู่ในหองอยากครอบครองงูมังแม่อยากนั่งแม่นองอยู่เลยคือสิใดผู้สวรรค์ งา,อาองอมือนีสายฮกกิกนงเจ้าอดอกไม้ปะทุมเทศมังกรสายยาเก็บดอกเอามือลำแงงน่อไว้ไผเด่นอสิสุมเขาเราแพงหลาอันรัวทองบนทุ่งสา่านแต่บุ่นอายบอกว่าอันคือเสือเอาผูกก สบายส่นล็อกโซ่โซ่เอาล่ะก้อนสวรรค์มาถึงน,นี่สิลาลงค้งอวยสวยสมบัติถูกทานสบายบ้านคุชสุขคนโอ้ละนาะ